สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาแล้วจ้ามาแล้วน้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ฮานอยอ่าสามคู่นะคะพี่น้องเดี๋ยวเรามาสรุปกันของวันที่ยี่สิบสี่กันก่อนนะคะ อ่าผลออกมาเนาะพี่น้องเนาะอ่าสามห้าสามห้าก็ไม่เข้านะคะหนึ่งสองก็ไม่เข้าแต่ว่าน้องหวึงให้เข้าเด่นห้านะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าเจาะไม่เข้านะคะ ไปให้สี่ห้าซะงั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อ่านี่ก็ไม่เข้านะคะพี่น้องสองห้าก็มาเฉพาะเด่นห้าเนาะพี่น้องเนาะ มาเฉพาะเด่นห้าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ยี่สิบห้านะคะพี่น้องจ๋าตามต่อกันของวันที่ยี่สิบห้านะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคัดพิเศษนะคะ คัดพิเศษสามคู่เนาะ แนวทางฮานอยนะคะ สามคู่นะคะสามคู่ สูตรคัดพิเศษนะคะพี่น้องค่ะ อ่า เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าก็มีเข้ามีหลุดบ้างเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่าวันนี้น้องหวึงก็จะให้เด่นที่สี่นะคะ สี่ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่หก สี่สี่นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คัดมาแล้วนะคะวันนี้สี่ต้องมานะคะพี่น้องจ๋า อ่า อ่าแล้วก็จะมี สามตัวให้นะคะใครชอบนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสามตัวก็จะมี นี่นะคะ สองหกศูนย์ สี่หกห้า สามหกสาม ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าสามตัวก็ตัดสองตัวด้วยนะคะพี่น้องคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า